ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาออกคลิปเตือนกันบ้างดีกว่านะครับว่าราศีไหนเนี่ยเป็นราศีที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับทำไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่า นะครับหรือว่าทำดีจนไร้ค่านะครับก็เอาเป็นว่านะครับถ้าเรารู้แล้วว่าเป็นราศีเรานะครับจะทำอะไรยังไงต้องคิดให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับราศีไหนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นมีเกณฑ์ถูกโกงนะครับ ราศีแรกเลยนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้นราศีธนูนะครับ ราศีธนูนะครับก็คือดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเนาะนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่2เรือนเนาะ ตอนแรกเลยเนี่ยตนุเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอลิตั้งแต่วันที่30เมษายนปี67แล้วอันนี้แหละครับความหรรษาเริ่มจะมาแล้วนั่นก็หมายความว่าในภพเรือนของอลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคยากลำบากเหน็ดเหนื่อยหนี้สินศัตรู ตัวเราเองเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนหนักๆก็ต้องอยู่ที่ว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านจะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับและดาวนั่นแหละถ้ามาจากภพไม่ดีเป็นดาวศัตรูก็ละอันนี้ก็เรื่องนั้นแหละที่จะเกิดขึ้นนะแต่แน่นอนเบื้องต้นก่อนตนุอริก็แสดงว่าตัวเองมีปัญหาแล้วล่ะนะครับนะจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ว่ากันไปคำว่าอริเนี่ยนะครับยังหมายถึงการ take care ดูแลใส่ใจด้วยก็ได้นะครับส่วนอีกภพเรือนนึงเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าความสบายใจแล้วกันนะลูกหลานบุตรหลานไอเดียจินตนาการก็ไปอยู่ในเรือนอริก็ความสบายใจก็ไม่ค่อยมีนะไม่สบายใจเรื่องอะไรล่ะก็แล้วแต่ว่าพื้นดวงคุณเนี่ยสัมพันธ์กับดาวอะไรภพอะไรก็ไม่สบายใจเรื่องนั้นนะแต่ที่ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำคุณคนไม่ขึ้นเนี่ยแล้วคนใกล้ตัวเนี่ยพร้อมที่จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นก็เพราะว่าเกิดเหตุจากดาวพระอาทิตย์เนี่ยแหละครับที่เป็นคู่มิตรเราเนี่ยแหละคู่มิตรใหญ่เนี่ยเราเรียกภพสุภะนะสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้าอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลืออันนี้แหละ ดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของอริตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14นะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีธนูจะทำคุณไม่ขึ้นในช่วงของวันที่1ถึงวันที่14นะที่คุณจะเกิดเรื่องยุ่งเกิดเรื่องปัญหาต่างๆนะครับเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังมากๆนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่8จนถึงวันที่14ตอนนั้นเราเข้าฤกษ์เทสาตีซึ่งฤกษ์เนี่ยไม่ค่อยจะให้คุณเท่าไหร่ นะครับนั่นก็หมายความว่านะครับชาวราศีธนูในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยคุณไม่ควรให้ใครยืมเงินนะครับคุณควรจะอยู่ห่างกับ <laughs> เพื่อนฝูงนะครับนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคำว่าสุภะไปอริเนี่ยบางทีถูกหลอกใช้ถูกโกงนะจากคนใกล้ชิดเนี่ยคนใกล้ชิดคนรู้จักเนี่ยแหละนะครับมีโอกาสสูงมากพิฉะนั้นแล้ว 1-14 ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับก็มาเตือนกันนะครับนะอ่ะนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูราศีต่อไปนะ ราศีต่อไปนะครับก็คือชาวราศีเมถุนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าเราเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะทำคุณคนไม่ขึ้นคนพร้อมที่จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วก็ทำให้เราปวดหัวนะครับเป็นอิทธิพลมาจากนะครับดาวพระเสาร์ก่อน พระเสาร์เนี่ยจริงๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับมานานแล้วนะครับแต่ไม่ได้แสดงผลมากนะครับ เพราะว่าคำว่ามรณะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของสุภะไอ้ตรงนี้แหละเป็นจุดหนึ่งแล้วล่ะที่ว่าเราเองอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับถูกคนหลอกใช้นะครับถูกคนคดโกงนะครับหรือทำคุณคนไม่ขึ้นไอ้ตัวเนี้ยแต่ว่าไอ้ที่มันหนักกว่านั้นก็คือว่า พฤติกรรมเราเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ดาวพฤหัสย้าย นะครับซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวิถีชีวิตที่เราเรียกว่ากรรมะนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคู่ค้าคู่ส่งคู่สัญญานะครับดาววิถีชีวิตตกภพวินาศตั้งแต่วันที่30เมษายนดาวคู่สัญญานะครับก็ตกภพวินาศเข้าไปอีกนะครับ จาก2จุดนี้นะครับเลยส่งผลให้ดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะสุภะเนี่ยแปลว่าการช่วยเหลือ นะการช่วยเหลือแต่ทีนี้ไอ้ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ย มันเลยทำให้เราเองเนี่ยดำเนินชีวิตผิดพลาดรวมทั้งคู่สัญญาเนี่ยที่ไม่จริงใจนะครับมีในและซ่อนเร้นบอกก็บอกไม่หมดนะครับเลยทำให้เราเองเนี่ยนะครับก็เกิดเรื่องนะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเปิดเรื่องต่างๆเข้ามามากมายนะอันนี้ก็ต้องบอกว่านะเรารู้ดวงแล้วนะครับว่าเรามีเกณฑ์ที่จะทำคุณคนไม่ขึ้นพิฉะนั้นแล้วนะครับต้องพิจารณาให้ดีๆแล้วดาวตรงนี้เป็นดาวใหญ่ นะจะยกย้ายราศีอีกทีนู่นเลยนะครับพฤษภาปี68นั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะต้องโดนดาวพระเสาร์กับดาว พฤหัสตึงอยู่ตรงเนี้ยนะครับถึงพฤษภาปี68เลยนะครับนะเอาโห อันนี้เขาเรียกว่าโดนคอมโปกันชนิดที่แบบว่าเต็มคาราเบลนะครับแต่ถ้าพูดว่าหนักสุดก็น่าจะหนักสุดเดือนนี้แหละนะครับเพราะว่าดาวกองกันอยู่ในเดือนนี้เยอะนะครับนะเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยออกไปมันก็ค่อยๆเบาแต่ที่แน่ๆนะครับนะปิดประตู ไว้ก่อนเลยนะครับอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ทุกเรื่องนะครับให้ระมัดระวังไว้นะครับจะดีที่สุดนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ ราศีต่อไปนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรเกิดเหตุอะไรยังไงทำไมถึงไปมีเอี่ยวด้วยกับในเรื่องของการทำคุณคนไม่ขึ้น นะครับถูกคนหักหลังนะครับถูกคนทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะมันก็เป็นอิทธิพลนะครับมาจากดาวนะครับอาทิตย์นะฮะที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับอาทิตย์นะที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเรานะครับนะแล้วก็ยังหนีไม่พ้นนะครับดาวพระ <laughs> พุธนะฮะที่เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จที่เรียกว่าสุภะนั่นเองนะครับมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่10เลยนะและอยู่ตรงนี้ถึงวันที่26เลยนะครับถ้าในพื้นดวงไม่สัมพันธ์การกินีไม่เป็นไรนะครับนะแต่ถ้าในดาวจรเนี่ยมีการกินีเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่เนี่ยดาวแสดงผลทันทีนะครับนะจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นและเวลาดาวที่เป็นเกษตราธิบดีเนี่ย แล้วเป็น การกินีเนี่ยมักที่จะทำอะไรแล้วมักที่จะอึดอัดนะหรือถูกเขาเรียกว่าจำใจทำจำยอมทำนะครับไม่ได้เต็มใจหรอกแต่ต้องทำอะไรประมาณนี้เขาเรียกโดน ข่มขืนใจ ทำให้เราเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแล้วมาผสมลงนะครับด้วยดาวเจ้าเรือนมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับ มรณะไปอยู่ในเรือนอลิแล้วมันมีดาวมันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะครับในช่วงของวันที่15นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 5นะครับ3 นาทีนะดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนอลินะครับเศร้าโศกเสียใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องอะไรช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือปัญหาของคนอื่นนะครับมันเลยทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือว่าดาวพระศุกร์นะครับที่มาจากเจ้าเรือนวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ตกอลิอีกเอ้านะครับตั้งแต่ในวันที่14นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรเนี่ยดาวอยู่ในเรือนอลิเนี่ยตั้ง3ดวงนะครับนั่นหมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะต้องระมัดระวังรอบด้านนะครับแล้วดาวเนี่ยที่มันไปสัมพันธ์กับดาวนะครับเจ้าเรือนนะครับมรณะเจ้าเรือนวิถีชีวิตกัมมะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนความสำเร็จเนี่ยไปแสดงผลในเรือนเสียเนี่ยขอแค่มีกาลกินีหรือดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศเนี่ยในพื้นดวงเดิมมากระตุ้นนิดเดียวนี่โดนทันทีเลยนะครับคุณเองก็จะนะครับเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกิดเรื่องปวดหัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะช่วยเหลือใครนะครับทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชาวราศีธนูนะครับชาวราศีเมถุนและก็ชาวราศีมังกรนะครับคิดให้ดีนะถ้าช่วยเหลือคนอื่นแล้วตัวเองสบายใจและเงินเหลือเยอะอันนี้ไม่เป็นไร ช่วยเหลือคนเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณช่วยเหลือคนอื่นนะแล้วคุณเองเนี่ยนะครับมันไม่ทำให้ดีขึ้นนะครับทำให้ตัวเองยุ่งยุ่งวุ่นทำให้ตัวเองต้องติดหนี้ติดสินนะทำไม่ดีดังใจก็มาว่านินทาทีหลังอะไรเงี้ยนะครับแหมมันเจ็บนะครับพิจารณาให้ดีจะช่วยเหลือใครอะไรยังไงนะครับนะครับก็เตือนกันประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ